สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนก็อยู่กับพี่มายนะคะ วันนี้จะพาน้องๆทำความรู้จักกับรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของรูปสามเหลี่ยม การหาความยาวรอบรูปและการหาพื้นที่ค่ะ เรามาดูชนิดของรูปสามเหลี่ยมกันก่อนนะคะ อย่างแรกพี่มายจะแบ่งชนิดของรูปสามเหลี่ยม โดยใช้ความยาวด้านเป็นเกณฑ์ จะแบ่งออกมาได้สามชนิดนะคะ ชนิดแรกเราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ชื่อบอกอยู่แล้วนะคะ ด้านเท่า แสดงว่าอะไรคะด้านทั้งสามด้านเนี่ยยาวเท่ากัน จะทำให้มุมทั้งสามมุมของเขามีขนาดเท่ากันด้วย ก็คือ หกสิบ องศาค่ะ รวมกันสามมุมก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันนี้พี่ใหม่บอกให้เนอะว่ามุมรวมภายในของรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าชนิดไหนจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมเท่ากัน เราก็สามารถจับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารสามเท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบ องศา จึงทราบว่ามุมทุกมุมของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีขนาดเท่ากับ หกสิบ องศานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ชนิดที่สองคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ลักษณะของเขาคือจะมีความยาวด้านเนาะ ยาวเท่ากันสองด้านค่ะ หรือว่าหนึ่งคู่ ตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมยอด และจะเหลือสองมุมด้านล่างเนี่ย เราจะเรียกว่าสองมุมที่ฐานนะคะ เขาจะมีขนาดที่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถัดมาค่ะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ชื่อบอกอยู่แล้วเนาะ แสดงว่าด้านทั้งสามด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากัน พอด้านยาวไม่เท่ากันจะทำให้มุมทั้งสามมุมเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ใช้มุมภายในเป็นเกณฑ์บ้าง ก็จะแบ่งได้ทั้งหมดสามชนิดนะคะ ชนิดแรกเราเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลม ก็คือให้ดูมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนาะ ลักษณะเขาอะจะเป็นมุมแหลม มุมแหลมก็คือมุมแคบๆ มีขนาดนะคะ ไม่ถึง เก้าสิบ องศา โอเคไหม เราเรียกว่ามุมแหลมนะคะ ถัดมาสามเหลี่ยมมุมป้าน ก็คือจะมีหนึ่งมุมเนาะที่มีขนาดใหญ่นะ เราเรียกว่ามุมป้านขนาดใหญ่เนาะ มีขนาดเกิน เก้าสิบ องศา แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันนี้เราเรียกว่ามุมป้านนะคะ ถัดมาสามเหลี่ยมมุมฉาก คือจะมีหนึ่งมุมเนี่ยค่ะ เป็นมุมฉาก มุมฉากมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ เก้าสิบ องศานะคะ เผื่อน้องๆคนไหนไม่รู้เนาะ อ่ะ อันนี้เราก็จะใช้มุมภายในเป็นเกณฑ์แบ่งได้สามชนิดนั่นเอง ถัดมาค่ะ เรามาดูการหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมกันบ้าง ง่ายๆเลย เขาถามหาความยาวรอบรูปใช่ไหม ถ้าน้องรู้ความยาวด้านแต่ละด้าน เราก็จับบวกกันหมดเลยค่ะ ประเภทแรกเนาะ สามเหลี่ยมอะไรคะเนี่ย ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกเนาะ ขีดเหมือนกัน แสดงว่าทุกด้านเนี่ยขนาดเท่ากัน เป็น A A A ถามหาความยาวรอบรูป หนูจับบวกกันทั้งหมดได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น A บวก A บวก A ได้เท่ากับ สาม เอ นั่นเองนะคะ A ก็เปรียบเสมือนตัวเลขของความยาวเนาะ ถัดมาสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มีด้านยาวเท่ากันหนึ่งคู่ ด้านนี้ A ด้านนี้ก็ A นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ยาว B ถามหาความยาวรอบรูปก็จับทั้งสามด้านบวกกันได้เลย เป็น A บวก A บวก B นะคะ ถัดมาอีกรูปหนึ่งสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนอะน้องเห็นสัญลักษณ์ไหมอันนี้ขีดเดียวสองขีดสามขีดขีดเขาไม่เหมือนกันแสดงว่าความยาวด้านเขาไม่เท่ากันนะคะดังนั้นจับบวกกันสามด้านเลยค่ะ A บวก B บวก C ก็จะได้ความยาวรอบรูปออกมาหาไม่ยากนะความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมคือจับด้านทั้งสามด้านบวกกันค่ะ ทีนี้ มีกรณีพิเศษนะคะสำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากสมมติถ้าเราไม่ทราบอีกหนึ่งด้านเนอะแล้วเขาให้ความยาวด้านอีกสองด้านมาเรามีสูตรในการหาความยาวด้านที่เหลือได้นะคะเราจะใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะสูตรพีทาโกรัสคืออะไรนะคะน้องดูสูตรก่อนละกันเนาะ C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองแล้ว ซี เอ บี มันคืออะไรอะคะพี่หมายเรามาดูกันค่ะรูปสามเหลี่ยม A B C เนาะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากนะคะใช้ได้เฉพาะสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ด้าน C ค่ะ C คือด้านนี้ C ก็คือความยาวด้านของอะไรคะด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคไหมเขาอยู่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยพี่หมายให้ขนาดคือความยาว C ถัดมาด้านของ A แล้วก็ B เนี่ยค่ะจะเป็นด้านประกอบมุมฉาก เห็นไหมคะว่าเขามาประกอบกันแล้วเกิดเป็นมุมฉากเราเรียกว่า A กับ B เนี่ยว่าเป็นด้านประกอบมุมฉากนั้นสูตรในการหาความยาวด้านนะเราจะได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือตัวแทนว่า C เนี่ยแหละ จะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน โอเคไหมคะนี่คือสูตรในการหาเนอะดังนั้นถ้าเราทราบ ด้านใดด้านหนึ่งเนอะทั้งสองด้านเนี่ยแล้วถามหาอีกด้านหนึ่งเราสามารถหาได้หมดเลยโดยใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าจงหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ซึ่งเขาให้ความยาวด้านมาแค่สองด้าน คือด้าน เอ็ม โอ เนี่ยสาม ด้าน โอ เอ็น ก็คือสี่เรียกได้ว่าให้อะไรมาคะให้ด้านประกอบมุมฉากมาว่ามีขนาดเท่าไหร่แต่ด้านตรงข้ามมุมฉากเขาไม่ได้ให้มาดังนั้นน้องต้องหา โดยใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะคะด้านที่เขาให้หาก็คือด้าน C โอเคไหมด้าน C เนาะดังนั้นสูตรในการหาคืออะไรคะด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง C ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันก็คือด้าน สามยกกำลังสองบวกกับด้านสี่ยกกำลังสองนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนอะว่า C เนี่ยสุดท้ายแล้วเหลือมามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่สามยกกำลังสองก็คือสามคูณกันสองครั้งโอเคไหมสามคูณสามก็ได้ค่าเท่ากับเก้าบวกกับสี่ยกกำลังสอง สี่คูณสี่ก็คือสิบหกนะคะเท่ากับ C ยกกำลังสองดังนั้น C ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าบวกสิบหกก็คือยี่สิบห้าค่ะทีนี้เราต้องการ C เดียวแต่เรามีอะไรอยู่คะ C ยกกำลังสอง C ยกกำลังสองคือการที่ C คูณกันสองครั้งเนาะตัวเลขเหมือนกันเนี่ยค่ะแล้วได้ค่าเท่ากับ ยี่ ยี่สิบห้า ดังนั้นอะไรคูณกันคะ แล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คือ ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่าน้องสรุปได้แล้วว่า c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ดังนั้น c มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง น้องได้ด้าน c ออกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ ห้า โจทย์ถามหาความยาวรอบรูป ตอบได้ยัง ได้แล้วค่ะ รู้ขนาดของทั้งสามด้านแล้ว จับบวกกันได้เลย สามบวกสี่บวกห้า รวมกันได้ทั้งหมด สิบสอง หน่วยนั่นเองนะคะ ข้อนี้เขาไม่ได้บอกหน่วยของขนาดความยาวมาเนอะ ดังนั้นเราก็ลงท้ายด้วยหน่วยได้เลยนะคะ สามบวกสี่บวกห้า เท่ากับ สิบสอง นั่นเอง โอเคไหม เราก็สามารถใช้พีทาโกรัสเนี่ยเข้ามาช่วยในการหาความยาวด้านได้นะคะ แล้วใช้ได้เฉพาะสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะ ถัดมาค่ะ เรามาดูการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันบ้าง สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แล้วฐานกับสูงมันอยู่ตรงไหนคะพี่หมายอ่ะ เรามาดูสามเหลี่ยมแรกกันก่อนนะคะ ความยาวฐานก็คือด้านนี้ที่เป็นตัวฐาน โอเคไหมพี่ให้ด้านนี้เป็นฐานนะคะ ส่วนความสูงเราจะใช้สูงตรง คือน้องจะต้องลากจากจุดยอดนะคะ ลากลงมาตั้งฉากกับฐานเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าความสูงที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่นะคะ อ่ะ มาดูสามเหลี่ยมอีกชนิดหนึ่ง สมมุติว่าเป็นสามเหลี่ยมอันนี้นะ เห็นไหมว่ามันเอียงมาทางนี้เนาะ แล้วเราจะหาความสูงยังไงคะ ฐานพี่ให้ด้านนี้เป็นฐานและเขาให้มา แล้วความสูงจะใช้ตรงไหน ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน แต่ฐานเราดันอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ น้องสามารถลากเส้นเพิ่มไปได้ โอเคไหม ลากเส้นเพิ่มไป แต่เวลาเราใช้ความยาวเราใช้แค่ตรงนี้นะ แต่อันนี้เราสามารถลากเพิ่มไปได้ เพราะว่าความสูงพี่บอกแล้วที่เราจะใช้คือลากจากจุดยอดนะคะ หรือว่ามุมยอดเนี่ยลากลงมาตั้งฉากเป็นเส้นตรงเลย ดังนั้นฐานมันอยู่ตรงนี้ เราก็ต่อเส้นออกมานะคะ ให้มันรับลงมาตั้งฉาก ความสูงก็คือตรงนี้ค่ะนะคะ ที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่ ถัดมาถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ง่ายเลย ฐานด้านนี้รู้แล้ว ความสูงก็เป็นด้านอะไรคะ ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ลากจากจุดยอดลงมา เขาตั้งฉากกันอยู่แล้วไงนะคะ ก็ใช้ด้านนี้เป็นความสูงได้เลย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ให้สามเหลี่ยมเรามานะคะ ให้ค่าความสูง ให้ค่าฐานมาแล้ว หนูแค่แทนค่าตามสูตรได้เลยเนาะ สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อ่ะ แทนค่าเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองฐานของเราให้มาแล้วก็คือหกนะคะ เท่ากับฐาน ความสูงก็คือสาม ดังนั้นเราจับคูณได้เลยค่ะ แนะนำนะก่อนคูณเนาะสองตรงเนี้ยมันหารอยู่นะคะพี่เอาไปตัดเลขหกก่อนเลยคือนำไปหารหกก่อนหกหารด้วยสองจะเหลือเท่ากับสามดังนั้นพี่ใหม่ค่อยนำสามมาคูณกับสามได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับเก้าซึ่งหน่วยของพื้นที่จะมีคำว่าตารางเข้ามานะคะข้อนี้เขาไม่ได้ให้หน่วยมาเนอะว่าเป็นเซนติเมตรเมตรนะคะดังนั้นเราก็ตอบเป็นตารางหน่วยได้เลย อย่าลืมนะพื้นที่จะต้องขึ้นต้นด้วยตารางนะคะข้อนี้ตอบแล้วเท่ากับเก้าตารางหน่วยนั่นเองถัดมาค่ะตัวอย่างข้อสองข้อสองข้อนี้นี่เขาลากความสูงมาให้เราแล้วนะคะฐานของเราคือสี่นะสูงของเราคือ สองจุดห้า น้องเห็นไหมเราจะต้องใช้สูงตรงเนาะก็คือลากจากจุดยอดเนี่ยลงมาตั้งฉากกับฐานถ้าฐานมันไม่ถึงเราสามารถลากเส้นประต่อออกมาได้นะคะให้มันรับกับความสูงที่ลากลงมาตั้งฉากซึ่งน้องจะไม่ใช้ด้านนี้นะไม่ได้นะคะความสูงแบบนี้สูงเอียงแบบนี้ไม่ได้ต้องใช้สูงตรงลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานอ่ะข้อนี้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะจะได้เท่าไหร่เอ่ยเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงให้ค่ามาครบหมดแล้วนะคะฐานของเราก็คือสี่เซนติเมตรสูงของเราก็คือ สองจุดห้าอ่ะพี่มายขอใช้สองไปหารสี่ก่อนได้เท่ากับสอง สองคูณ สองจุดห้า ได้เท่ากับห้าตารางข้อนี้เขาบอกหน่วยมาเนอะว่าเป็นเซนติเมตรดังนั้นตอบเลยค่ะตารางเซนติเมตรนั่นเองโอเคค่ะทีนี้มีแบบฝึกหัดให้น้องๆทำห้าข้อนะคะแนะนำให้น้องลองทำก่อนก็ได้ค่อยดูเฉลยพี่มายหรือใครทำไม่ได้ก็สามารถทำไปพร้อมพี่มายได้เลยนะคะเรามาดูกันที่ข้อแรกค่ะจงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมดังต่อไปนี้ให้สามเหลี่ยมเรามานะคะมีสัญลักษณ์ขีดแบบนี้แสดงว่าอะไรคะด้านสองด้านเนี่ยเขายาวเท่ากันฝั่งนี้สิบสามฝั่งนี้ก็ต้องสิบสามเซนติเมตรด้วยเราสามารถตอบคำถามแรกได้แล้วนะคะความยาวรอบรูปมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ขอใช้ตัวย่อนะคอจุดก็คือความนะคะความยาวรอบรูปจับทั้งสามด้านบวกกันได้เลยให้มาหมดแล้วสิบสามบวกสิบสามบวกสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะสิบสาม สิบสาม ยี่สิบหกบวกอีกสิบกลายเป็นสามสิบหกเซนติเมตรความยาวรอบรูปหน่วยจะเป็นเซนติเมตรนะคะแต่พื้นที่เขาจะมีคำว่าตารางเพิ่มเข้ามาเนาะเรามาหาพื้นที่กันต่อค่ะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงแนะนำเขียนสูตรบ่อยๆเราก็ไม่ต้องท่องนะเดี๋ยวมันจะจำได้เองนะคะเพราะเราใช้บ่อยๆเนาะเศษหนึ่งส่วนสองฐานมีขนาดเท่าไหร่คะโจทย์ให้มาแล้วนี่พี่มายให้ด้านนี้เป็นฐานคือสิบเซนติเมตรสูงก็คือลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานได้ความยาวเท่ากับสิบสองนั่นเองฐานสิบสูงสิบสองอ่ะคูณเลขค่ะสองไปหารสิบก่อนได้ห้า สิบสองคูณห้าเท่ากับ หกสิบ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ตอบแล้ว สองคำถามนะคะ ความยาวรอบรูปเท่ากับ สามสิบหก เซนติเมตร พื้นที่ หกสิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อสอง จงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมดังต่อไปนี้ สองคำถามเหมือนเดิม เรามาหาความยาวรอบรูปก่อนนะคะ ความยาวรอบรูป เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวก สิบสาม บวก เจ็ด นะคะ ได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่เลย แนะนำเนาะให้บวกกันแล้วมันได้อะไร เต็ม สิบ จับบวกกันก่อน สิบสาม บวก เจ็ด ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ กลายเป็น สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ หน่วยเป็นอะไรคะ เซนติเมตร ขอใช้ซมจุดเนาะ ถัดมาหาพื้นที่ค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยม ข้อนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เราทราบอะไรแล้ว ฐานกับสูงได้เลยนะคะ ก็คือใช้ด้านประกอบมุมฉากนี่แหละ มาใช้ในการหาพื้นที่นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองฐานของเราก็คือด้านนี้เป็นเจ็ดสูงตรงลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉาก เท่ากับด้านนี้พอดีคือ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่ไม้ใช้สองไปหาร ยี่สิบสี่ ก่อนเนาะ ได้เป็น สิบสอง นะ สิบสอง คูณ เจ็ด มีค่าเท่ากับ แปดสิบสี่ หน่วยเป็นอะไรคะ ตารางเซนติเมตรนะ ขอใช้ตัวย่อเนาะ ตรจุดก็คือตารางนะคะ ซมจุดก็คือเซนติเมตร เราสามารถเขียนย่อได้นะคะ แต่ถ้าเขียนเซนติเมตรอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีตารางด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยของพื้นที่ ถัดมาค่ะ ข้อสาม จงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมดังต่อไปนี้ หาสองคำถามอีกแล้วนะคะ ความยาวรอบรูปก็ง่ายมาก จับสามด้านบวกกันได้เลยนะคะ อย่าบวกเลขผิดก็พอนะ สิบ บวก สิบ บวก สิบหก แสดงว่าอะไรคะเนี่ย มีด้านยาวเท่ากันหนึ่งคู่เนาะ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่นอนนะคะ รวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหก เซนติเมตรค่ะ หาพื้นที่ต่อมานั้น หาพื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ทีนี้แหละเราได้อะไรมาแล้ว ฐานได้ แต่สูงเนี่ยเราต้องหาใช่ไหม ปัญหามันอยู่ที่สูงค่ะ หนูไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่ แล้วโจทย์เขาก็ไม่ให้มาด้วย ลากลงมาตั้งฉาก น้องลองนึกถึงอะไรคะ นี่ให้นึกถึง สามเหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหม เราสามารถหาความยาวด้านที่เหลือได้ เนี่ยพอลากลงมาตั้งฉากปุ๊บ ครึ่งหนึ่งตรงนี้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทันที แล้วตรงเราเรียกว่าสามเหลี่ยมชนิดนี้ว่าอะไร สามเหลี่ยมใหญ่อะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าหนูลากลงมา มันแบ่งครึ่งฐานพอดี แสดงว่าความยาวตรงนี้ค่ะ เนี่ยถึงตรงนี้ก็คือ สิบหกหารสองได้อะไร ได้แปด เซนติเมตร นี่ แปด สิบ เราหาความสูงตรงนี้ได้ไหม ความสูงตรงนี้เราหาได้ไหมด้านนี้ ได้ค่ะใช้อะไรคะพีทาโกรัสเข้ามาช่วยเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ขอวาดรูปแยกออกมาเนาะเราจะได้เห็นภาพอันนี้เรารู้แล้วว่าด้านนี้ยาวสิบด้านนี้แปดด้านนี้ไม่รู้นะคะพี่ให้เป็น A ละกันโอเคไหมเรากำลังจะหา A ว่า A เนี่ยมันคือความสูงของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช้พีทาโกรัสเลยจาก ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะคะจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันเนาะ สิบยกกำลังสองเท่ากับ A พอดีที่เราต้องการหายกกำลังสองบวกกับแปดยกกำลังสองค่ะทีนี้ใช้วิธีการแก้สมการออกมานะสิบยกกำลังสองก็คือสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยเท่ากับ A ยกกำลังสอง ติดไว้ก่อนนะคะบวกกับแปดยกกำลังสอง แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ทีนี้ค่ะเราต้องย้ายเนอะเรากำลังจะหาค่าว่า A เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่วิธีการแก้สมการถ้าเราย้ายนะคะตัวเลขเนอะฝั่งเดียวกับตัวแปรที่เราจะหาเนี่ยให้ย้ายไปฝั่งให้หมดเวลาเราย้ายเราต้องกลับเครื่องหมายด้วยถ้าบวกอยู่จะย้ายไปลบลบอยู่จะย้ายไปบวกคูณจะย้ายไปหารหารจะย้ายไปคูณโอเคไหมซึ่งข้อนี้ บวกหกสิบสี่มันบวกอยู่ย้ายไปฝั่งเราต้องย้ายไปลบค่ะจะได้เป็นหนึ่งร้อยลบกับหกสิบสี่มีค่าเท่ากับ A ยกกำลังสอง ร้อยลบกับหกสิบสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะสามสิบหกค่ะ แสดงว่า สามสิบหกเท่ากับ A ยกกำลังสองทีนี้เราต้องมาหาแล้วว่า A คูณ A เท่ากับสามสิบหกคือหาว่าตัวเลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันแล้วได้สามสิบหกค่ะ ก็คืออะไรเอ่ย A คูณ A เท่ากับสามสิบหกสูตรคูณต้องมาแล้วค่ะหกคูณหกเท่ากับสามสิบหกนั่นเองแสดงว่าเรารู้แล้วว่า A มีค่าเท่ากับหกนั่นเองหกตรงนี้คืออะไรคะความสูงไงอ่าได้ความสูงออกมาแล้วว่าเท่ากับหกเซนติเมตรดังนั้นเราสามารถหาพื้นที่ออกมาได้แล้วค่ะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานของเราคือสิบหกอ่าหนูต้องใช้ฐานรูปใหญ่นะสิบหกแล้วความสูงก็คือหกนั่นเองพี่ไม้ขอใช้สองไปหารสิบหกก่อนได้ออกมาแปดนะคะแปดคูณหกเท่ากับสี่สิบแปดดังนั้นได้พื้นที่ออกมาแล้วว่าเท่ากับสี่สิบแปด ตารางเซนติเมตรค่ะเป็นคำตอบนะข้อนี้ Advanced เพิ่มการใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วยในการหาความสูงนะคะแล้วสามเหลี่ยมชนิดนี้มันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วพอดีล่างจากมุมย่อลงมาเขาจะแบ่งครึ่งฐานเป็นครึ่งหนึ่งพอดีนะคะก็หาความสูงได้โดยใช้พีทาโกรัสเนาะมาต่อกันที่ข้อสี่ค่ะจงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเลยแต่ข้อนี้ Advanced เนาะเขาให้ความยาวด้านเรามาแค่เท่าไหร่คะสองด้านเนาะที่จะทราบได้อย่าลืมนะตรงนี้ความยาวฐานเขาเกินไปยันนี่เลยแสดงว่ามันยังไม่ใช่ความยาวด้านตรงนี้นะน้องอย่าลืมนำสิบห้าลบหกด้วยนะคะจะได้ความยาวด้านตรงนี้ออกมาอ่ะนั้นพี่ไมค์ก็ลบเลยแล้วกันเนาะถ้าความยาวด้านของด้านตรงนี้นะว่าจะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะเอาแค่ถึงนี้พอก็นำสิบห้าลบหกเลย มีค่าเท่ากับ เก้า เซนติเมตร โอเคไหม แสดงว่าตรงนี้คือ เก้า เซนติเมตร แต่ด้านนี้เขายังไม่ให้เรามา แล้วเขาให้ความสูงตรงนี้มากับความยาวตรงนี้มา แสดงว่าเราสามารถใช้พีทาโกรัสในการหาความยาวด้านตรงนี้ได้เนาะ ก็เทียบเท่ากับความยาวอะไรคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ เรามาหาก่อนน้องก็จะได้ความยาวรอบรูปแล้ว แล้วก็ค่อยไปหาพื้นที่ต่อนะคะ ทีนี้เรามาหากันดีกว่าว่าด้าน C ตรงนี้นะคะ มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ โดยการใช้พีทาโกรัสเนาะ หาความยาว ด้าน C นะคะ จาก C ยกกำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนั่นเองค่ะ แปดยกกำลังสองบวกหกยกกำลังสองได้มาเป็น หกสิบสี่ บวกกับ สามสิบหก เท่ากับ C ยกกำลังสอง C ยกกำลังสองก็คือ C คูณ C เนาะ จะมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ บวก สามสิบหก ก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ ดังนั้นตัวเลขอะไรที่เหมือนกัน สอง ตัวคูณกันได้ หนึ่งร้อย คะ สิบ คูณ สิบ เนาะ ง่ายๆเลย แสดงว่าน้องได้ความยาวด้าน C มาแล้ว มีค่าเท่ากับ สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ พอเราได้ความยาวด้าน C มาปุ๊บ น้องหาอะไรได้ละ หาความยาวรอบรูปได้แล้วค่ะ ความยาวรอบรูปจะมีค่าเท่ากับ ทั้งสามด้านบวกกันเนาะ มีด้านที่ยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร บวกกับ สิบ แล้วก็บวกกับเท่าไหร่คะ อันนี้อย่าโดนหลอกนะ มันยาวยันนี้เลยนะ สิบห้า เซนติเมตร มันยาวยันนี้ ฐานเราแค่ถึงตรงไหนคะ เส้นนี้เท่านั้นเองเนาะ พี่มายบอกแล้วให้เอา สิบห้า ลบหก ก่อนนะคะ ได้ออกมาเท่ากับ เก้า เซนติเมตรค่ะ ทีนี้จับบวกกันเลย สิบเจ็ด บวก สิบ ก็ได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ บวกอีก เก้า ได้ออกมาเท่ากับ สามสิบหก เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเนาะ คำถามที่สองคือพื้นที่หาพื้นที่ต่อ พื้นที่สามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณความสูง ฐานคือด้านไหน นี่ตรงนี้ไงเส้นนี้เราหามาแล้วคือ เก้า เซนติเมตรนะคะ ความสูงโจทย์ก็ให้มาแล้วเนาะ ใช้สูงตรงลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ถ้าฐานไม่ถึงเราต่อเส้นปะลงมาให้ถึงนะคะ อันนี้ได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตัวเลขบังนะคะ ก็คือ แปด เซนติเมตรเนาะ ใช้ แปด ได้เลยนะคะ คูณปุ๊บ อ่า พี่ไม้ขอใช้ สอง ไปหาร แปด ก่อนได้ สี่ เก้า คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่า ตอบแล้ว สอง คำถาม ไปดูต่อข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า จงหาความยาวรอบรูปและพื้นที่เหมือนเดิมเนาะ รูปสามเหลี่ยมชนิดนี้ให้มาครบยัง ความยาวรอบรูปด้านนี้ให้มา ด้านนี้ให้มา แต่ตรงนี้ ให้มาถึงนี่ ให้มาไม่ครบ ดังนั้นหาความยาวรอบรูปไม่ได้นะคะ ใช้เรื่องอะไรมาช่วย พีทาโกรัสมาช่วยค่ะ เขาให้ความสูงตรงมา เราหาพื้นที่ได้ แต่ขาดด้านตรงเนี้ย อ่า พี่ไมค์ขอกำหนดเป็นด้าน B แล้วกันเนาะ เรากำลังจะหาว่า B ตรงเนี้ย มันมีขนาดเท่าไหร่ เราจะได้ความยาวฐานทั้งหมดมาเนาะ หาพื้นที่ได้ แล้วก็หาความยาวรอบรูปได้ งั้นเรามาหากันค่ะ หา B ก่อน ใช้พีทาโกรัสช่วยเนาะ จะได้ว่า จาก c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะคะ c คืออะไรคะ c คือด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะก็คือด้าน c ก็คือด้าน c นะคะ อันนี้ก็คือด้าน a เนาะพี่ให้ให้เป็นด้าน a ส่วนด้านที่เราต้องการหาคือด้าน b นะคะ แทนค่าเลย สิบห้ายกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองก็คือเก้ายกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง สิบห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ เก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดบวกกับ b ยกกำลังสองอ่ะแก้สมการเหมือนเดิมเนาะเราต้องย้ายตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรไปอีกฝั่งนะคะสองร้อยยี่สิบห้าย้าย แปดสิบเอ็ดมาลบด้วยนะคะเท่ากับ b ยกกำลังสองลบกันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากับ b ยกกำลังสองอ่ะขอสลับฝั่งนะคะการที่มีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยขั้นกลางแสดงว่าสองฝั่งซ้ายขวามันเท่ากันเนาะดังนั้นพี่ไม้สลับได้นะคะ b ยกกำลังสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ความหมายเดียวกันอะไรเหมือนกันสองตัวคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็คือสิบสองใช่ไหมสิบสองคูณสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แสดงว่าเราได้ b ออกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับสิบสองเซนติเมตรนั่นเองนะคะ แสดงว่าถ้า b เท่ากับ สิบสองเซนติเมตรความยาวของฐานทั้งหมดรวมกันจะได้เท่าไหร่คะสี่สิบบวกสิบสอง เท่ากับ ห้าสิบสองเซนติเมตรทีนี้แหละเรามาตอบคำถามค่ะสองคำถามความยาวรอบรูปก่อน ความยาวรอบรูปมีค่าเท่ากับสามด้านรวมกันค่ะสี่สิบเอ็ดบวกสิบห้าบวก ห้าสิบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปด เซนติเมตรนั่นเองค่ะพื้นที่ล่ะคะพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูงฐานเราก็ได้มาแล้วเนาะว่ามีค่าเท่ากับห้าสิบสองความสูงก็คือลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากโจทย์ให้มาแล้วก็คือเก้าเซนติเมตรค่ะจับคูณกันเอาสองไปหารห้าสิบสองก่อนนะคะได้ออกมาเท่ากับยี่สิบหกแล้วเราค่อยเอายี่สิบหกไปคูณเก้าตัวเลขเขาก็จะน้อยหน่อยคูณเลขน้อยลงนะคะได้ออกมาเท่ากับสองร้อยสามสิบสี่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะเป็นคำตอบเรียบร้อยห้าข้อเป็นไงคะ น้องๆน่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีการใช้เทคนิคพีทาโกรัสเข้ามาช่วยในการหาความยาวด้านด้วยนะคะยังไงก็ให้น้องๆเนี่ยไปฝึกเพิ่มเยอะๆด้วยนะคะใครสนใจคอร์สติวสอบเข้ามหนึ่งกับพี่มายก็สามารถแอดไลน์ แอด มายแมท ทักมาปรึกษาการเรียนขอดูตัวอย่างการสอนบทเรียนก่อนได้นะคะแล้วเจอกับพี่มายกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ